ผมอยากจะแยกออกเป็นสองมิติ มิติที่หนึ่งก็คือเป็นมิติของการทำลายโครงสร้างอาชญากรรมนะครับอภิปรายนะครับต่อกรณีที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการตราพระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่สองนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปลงถึงในเรื่องของเนื้อหาสาระนะครับ ผมก็ต้องเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่า ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยผมก็สนับสนุนนะครับว่าตัวพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยยังไงมันก็มีความสำคัญ และมันก็คงจะแก้ปัญหาในอดีตเนี่ย ได้เพิ่มขึ้น แต่แน่นอนนะครับผมเองก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าในฐานะของผู้ที่ทำหน้าที่นะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ผมเองต้องเรียนด้วยความเคารพว่าผมมีความคาดหวัง ต่อกฎฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมากกว่านี้ แล้วผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าเราจะเห็นการบังคับใช้ที่มีประสิทธิภาพในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มากกว่าที่เป็นอยู่ ท่านประธานครับก่อนที่จะไปลงถึงเนื้อหาผมอยากให้เราเข้าใจว่าวันนี้เราอยู่กันตรงไหน นะครับผมอยากให้เข้าใจว่าบรรดาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย โดยสภาพของมันเนี่ยนะครับมันคือกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้นะครับ ปกติแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่เป็น mastermind คนที่เป็นตัวสำคัญเนี่ยนะครับคือมีการทำงานกันเป็นลักษณะของเป็นองค์กรนะครับแล้วโดยมากนะครับก็มีลักษณะของการที่เอ่อเป็นพูดง่ายๆคือเป็นคนจีน ปัญหาที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าไอ้กลุ่มอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้เนี่ย มันมาต่อ ติด นะครับกับบรรดากลุ่มอาชญากรท้องถิ่น ซึ่งอาจจะเป็นท้องถิ่นของประเทศไทยของเรา ที่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นข้าราชการที่ไม่สุจริต ทำหน้าที่ทุจริตมาโดยตลอดหรือที่เราอาจจะเรียกนิยามสั้นๆว่าเป็นไทยเทา อาจจะเป็นอาชญากรท้องถิ่นนะครับอาจจะเป็นเมียนมาเทาอาจจะเป็นกัมพูชาเทาอาจจะเป็นลาวเทา นะครับก็เป็นไปได้ แต่เมื่อมันมีการผนวกกันนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันกลายเป็นอาณาจักรนะครับของ องค์กรอาชญากรรม ซึ่งหนึ่งในธุรกิจที่สำคัญของพวกนี้ ก็คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีหลากหลายวิธีในการหลอกลวงคนเพื่อเอาเงินไปจะเป็น romance scam หลอกให้รักแล้วก็ชวนไปลงทุนสุดท้ายก็เป็นแค่ scam อย่างหนึ่ง อาจจะเป็นในลักษณะของการหลอกให้กลัวว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้หมด ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเราถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ ผมอยากจะแยกออกเป็นสองมิติ มิติที่หนึ่งก็คือเป็นมิติของการทำลายโครงสร้างอาชญากรรม ซึ่งมิตินี้นะครับผมเข้าใจดีว่าท่านรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายก จะมีไปมีภารกิจในการดำเนินการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และผมก็เข้าใจดีว่าณวันนี้เนี่ยผู้ที่ถูกมอบหมายเนี่ยก็คงจะถูกเป็นต้องถูกมอบหมายเป็นสมชนะครับซึ่งก็คงจะประกอบไปด้วยหลักๆก็คือท่านภูมิธรรมท่านรองนายกภูมิธรรมที่ดูแลเรื่องงานความมั่นคงอันนี้เข้าใจ แต่ต้องเรียนตามตรงนะครับกับท่านประธานผ่านไปยังท่านรองนายกนะครับว่าไอ้ขาเนี้ยณวันนี้มีปัญหา เพราะขานี้ในวันนี้ขาดความต่อเนื่องในการปราบปรามโครงสร้างอาชญากรรม สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นคืออะไรฮะ สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือณวันนี้บรรดาจีนเทาทั้งหลาย เริ่มกลับไปประกอบ ธุรกิจในลักษณะแบบเดิมในสถานที่แบบเดิม แล้ว นั่นหมายความว่าบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ตามแนวชายแดนอย่างฝั่งเมียนมาจะกลับมาอย่างแน่นอน มากไปกว่านั้นเมื่อเราไปดูให้มันลึกซึ้ง วันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ร้ายแรงไม่แพ้ไปกว่าเมียนมาเนี่ยก็คือทางฝั่งกัมพูชา ภาคประชาสังคมให้ข้อมูลกับผมชัดเจนครับว่าจำนวนของ location ของละติจูดลองติจูดที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยณวันนี้มีนับร้อยแก๊ง เราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางกัมพูชาแต่ต้องยอมรับว่าความก้าวหน้าในการปราบปรามแก๊งเหล่านี้เนี่ย เป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในขาของการทำลายโครงสร้างของแก๊งอาชญากรขานี้ณวันนี้ขาดประสิทธิภาพ มาส่วนในส่วนที่สองนะฮะคือขาภายในประเทศ ขาภายในประเทศของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัญชีม้า ซิมม้า นะครับแล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าคริปโตเคอเรนซีม้าที่มีอยู่ ซึ่งตามพรกฉบับนี้เนี่ยนะครับได้มีการบังคับใช้ไปแล้วนะครับวันนี้มาขอสแตมป์จากสภานะครับ เราก็ต้องยอมรับครับท่านรองนายกรัฐมนตรีครับว่ากลายเป็นว่าวันนี้เนี่ย แม้จะมีการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้แต่แนวโน้มในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีคนถูกหลอกเนี่ยกลับเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันแสดงให้เห็นว่ามันต้องมีปัญหาในเรื่องของประสิทธิภาพบางอย่าง ซึ่งนั่นแหละฮะคืออะไร ท่านประธานครับ ในวันที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับมาชี้แจงต่อกรรมาธิการความมั่นคง มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจำได้แม่นที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอนะครับต่อที่ประชุมของกรรมาธิการความมั่นคงว่าทาง ดี อี นะครับได้มีการเสนอให้แบนในเรื่องของ พี ทู พี นั่นหมายความว่าบรรดาแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีที่จดอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะไม่สามารถอนุญาตให้มี พี ทู พี ได้ นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินชัดนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและผมก็คาดหวังครับ ว่าผมจะได้เห็นแบบนั้น ในพระราชกำหนดที่มีการประกาศบังคับใช้ ปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาฮะ ในห้องวิปฝ่ายค้าน ทางกฤษฎีกาได้ชี้แจงนะครับต่อประเด็นคำถามนี้ ว่าทำไมถึงไม่มีการแบน พี ทู พี ทางกฤษฎีกาชี้แจงว่าทางกฤษฎีกาเป็นคนตัดเรื่องนี้ออกไปเอง ผมถามพยายามถามผู้แทนของทางกระทรวงดี อีว่า แล้วทำไมกระทรวงดี อีถึงยอมทำไมกระทรวงดี อีถึงปล่อยให้มีการตัดไปในเรื่องนี้เพราะกฤษฎีกาเนี่ยโดยสภาพของกฤษฎีกาคือกฤษฎีกาไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลในเรื่องของนโยบายหรือ policy ใดๆกฤษฎีกาทำหน้าที่แค่อย่างเดียวก็คือมาดูในเรื่องของความชอบด้วยกฎหมายเข้าฟอร์มกฎหมายความเกี่ยวพันกับกฎหมายต่างๆนั่นคือหน้าที่หลักของกฤษฎีกา ปรากฏว่ากลายเป็นกฤษฎีกาเนี่ยมาแทรกแซงกระบวนการการทำงานของ ดี อี อย่างนี้เนี่ยมันแปลว่าอย่างไง ผมจึงอยากจะสอบถามท่านรองนายกฮะ ว่าไฉนเลยท่านถึงปล่อย ให้กฤษฎีกามาแทรกแซงทำไมท่านถึงไม่ยืนยัน ว่าจะต้องมีการแบน พี ทู พี ต่อไป แล้วเวลาพูดนะครับว่าแบน พี ทู พี เนี่ยถ้าเราไปดูในเนื้อหาสาระนะครับ ถ้าเราไปดูในเนื้อหาสาระเราก็พบจริงๆฮะ ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันมีการใช้ พี ทู พี เนี่ย มันเป็นมันมีการฟอกเงินผ่านกระบวนการ พี ทู พี จริงๆมีบัญชีม้านะครับที่โอนเงินต่อๆกันไปเรื่อยๆ แล้วปลายทางของบัญชีม้าเหล่านี้คือต้องการไปสู่คริปโตเนี่ยเขาก็จะไปซื้อขายกันผ่านช่องทาง พี ทู พี โดยมีม้าเลี้ยง ที่ประกาศขายเพื่อฟอกเงินอีก step หนึ่งทำกันเป็นขบวนการแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการแบน พี ทู พี เนี่ยจึงเป็นหนึ่งในแนวทางที่สามารถทำได้แล้วจริงๆ ดี อี ก็อยากจะทำแต่กลายเป็นว่าวันนี้ไม่รู้เกิดอะไร ไม่ทำผมเข้าใจดีครับว่าการแบน พี ทู พี เนี่ย มันอาจจะกระทบต่อภาคเอกชน อาจจะมีข้อวิจารณ์ครับ ว่า ภาคเอกชนอาจจะรู้สึกว่าการแบน พี ทู พี แบบนี้มันอาจจะเกินสมควรผมเข้าใจ แต่ผมถามกับท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี ดี อี นะฮะ ว่าในสถานการณ์ที่เรายังคุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้เนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำอะไรมันคืออะไร สำหรับผมนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ท่านต้องมีมาตรการทุกๆมาตรการที่จะมั่นใจได้ว่าท่าน control สถานการณ์ทั้งหมดได้ โดยที่เอาผลประโยชน์ของประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเป็นศูนย์กลาง หมายความว่าอะไรเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางหมายความว่า สิ่งที่เราต้องแคร์เนี่ย ไม่ได้บอกว่าเราต้องแคร์ธนาคารเป็นลำดับแรก ไม่ได้บอกว่าต้องแคร์นะครับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเป็นลำดับแรกไม่ได้บอกว่าต้องแคร์ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีเป็นลำดับแรก แต่เราต้องมั่นใจว่าประชาชนคนไทยเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยเป็นลำดับแรกแล้วเขาถ้าเขาถูกหลอกนะฮะเขาต้องได้เงินคืน ภาระไม่ควรจะตกเป็นของประชาชนนี่คือหลักการที่ควรจะเป็น แต่กลายเป็นว่าวันนี้ท่านก็ยังเปิดให้มันมีช่องทางที่ท่านควบคุมไม่ได้ ซึ่งเอาล่ะเดี๋ยวคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าหลังจากที่มีพรกฉบับนี้เนี่ยจะดำเนินการกันอย่างไร ในประเด็นที่สองฮะ ประเด็นในเรื่องของการหน่วงบัญชี จริงๆการหน่วงบัญชีเนี่ยนะครับเป็นที่ถกเถียงกันเยอะ ว่าถ้าเรามีการหน่วงบัญชีเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้การทำธุรกรรมพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนหรือไม่
ของ
จริงๆแล้วการหน่วงบัญชีในหลายประเทศมีนะฮะ แล้วมันก็ทำให้เวลาที่มันมีการถูกหลอกกันไปแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่จะเพิ่มความเป็นไปได้ในการที่เหยื่อเนี่ยจะได้เงินคืน ปรากฏว่าในเรื่องของการหน่วงบัญชีของเราก็ไม่ปรากฏฮะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย สุดท้ายสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าพี่น้องประชาชนนะครับถูกหลอกนะฮะ เงินที่จะไหลเข้าสู่บัญชีนะม้าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะเดินแบบนี้ต่อไปได้ในหลัก วินาทีหรือไม่กี่นาทีแล้วสุดท้ายเมื่อมันมันไปไปสู่คริปโตเคอเรนซีแล้วออกจากกระดานแพลตฟอร์มของคริปโตเคอเรนซีที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับแล้วออกไปสู่กระเป๋าข้างนอก แล้วก็ตามเงินต่อไม่ได้อยู่ดีฮะ มันจะกลายเป็นแบบนั้น ดังนั้นในเรื่องของการหน่วงบัญชีไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารไม่ว่าจะเป็นบัญชีคริปโตเคอเรนซีเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลควรจะต้องดำเนินการ ผมยอมรับว่า ทุกๆมาตรการ มันต้องมีคนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ฮะ ผมยอมรับว่าทุกๆมาตรการมีผลกระทบ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องยึดอะไรสักอย่างเนี่ยวันนี้คำตอบของผมก็คือจะทำยังไงทำให้ประชาชนปลอดภัยและมีโอกาสได้เงินคืนมากที่สุด นี่คือประเด็นที่สองที่ผมอยากจะอภิปรายในกรณีในตอนในตอนนี้นะครับ ประเด็นที่สามฮะ ถ้าลงในรายละเอียดมาตรานะครับ หนึ่งในกฎหมายนะครับที่ที่มีการเสนอเข้ามาเนี่ยเอ่อที่มีการประกาศไปแล้วนะครับแล้วก็สภาจะต้องพิจารณาเนี่ย คือการให้สถาบันการเงินนะครับ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมเนี่ย จะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการรับผิดชอบ ฟังดูดีฮะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ สมมติว่าความเสียหายคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีส่วนร่วมรับผิดชอบเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนร่วมรับผิดชอบนะฮะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่ประชาชนจะได้เงินคืนเนี่ย เขาจะได้คืนเท่าไหร่ฮะ มันจะมีมาตรฐานอยู่ตรงไหน ท่านอาจจะบอกว่า ในรายละเอียดของกฎหมายที่ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย มันเป็นการกำหนดหน้าที่การพิสูจน์ให้บรรดาผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยจะต้องเป็นผู้พิสูจน์นั้นซึ่งผมเชื่อฮะว่าผู้ประกอบการทุกคนนะครับทุกค่าย มีทีมทนายความเยอะแยะมากมาย ในการพิจารณาในศาลเขาจะสามารถสำแดงแหละ ได้แหละว่าโอเคเนี่ยเขาทำตามมาตรฐานนะนี่คือกระบวนการที่เขาทำเป็นปกติดังนั้นมันไม่มีความผิดพลาดในระบบอะไรเลยส่วนตาสีตาสาคุณจะไปเอาพยานเชี่ยวชาญจากไหนในการมาหักล้าง ผมนึกไม่ออกว่ามันจะทำได้ ดังนั้นเนี่ยการกำหนดแบบนี้ผมถือว่าไม่ได้เป็นการกำหนดภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับบรรดาผู้ให้ผู้ประกอบธุรกิจอย่างแท้จริง แต่เอาละเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วท่านประธานท่านรองนายกครับ ข้อเสนอผมในการที่จะแก้เรื่องนี้นะครับ ในเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ยท่านต้องมี guidebook ฮะ ท่านต้องมี guidebook ในการกำหนดว่ามาตรฐานของเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยคืออะไร แล้ว guidebook นี้จะต้องถูกปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นต่อผู้ให้บริการและต่อประชาชนทั่วๆไป ถ้าประชาชนและผู้ให้บริการเขารู้ร่วมกันเนี่ย เวลาที่มันมีปัญหาที่มันจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยไอ้ guidebook นี้จะเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ในการที่จะพิสูจน์ในชั้นศาลต่อไป แต่ผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า guidebook นี้จะต้องเป็น guidebook ที่มีลักษณะของการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักฮะ นี่คือประการที่สามที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการในการเสนอแนะนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะฮะที่ผมอยากจะใช้ ช่วงเวลานี้ที่เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีในการในการอภิปราย วันนี้เนี่ยเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้ามันไม่มีบัญชีม้าซิมม้า หรือแม้กระทั่งกระเป๋า wallet ม้า ผมยกตัวอย่างอย่างธนาคารนะครับ มันมีอยู่ธนาคารหนึ่งนะฮะ มันมีอยู่ธนาคารหนึ่งอ่ะสีสว่างสว่างหน่อย ข้อมูลเนี่ย ในชั้นของความมั่นคงชี้ชัดฮะ ว่ามันมีอยู่ธนาคารหนึ่งที่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นิยมไปเปิดฮะ เพราะมันเปิดได้ง่ายบัญชีม้ามันเปิดได้ง่าย มาตรฐานของธนาคารแต่ละธนาคารด้วยความเคารพนะครับทำงานด้วยกันดีกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ แต่ด้วยความเคารพนะครับว่ามันมีธนาคารเนี่ย ที่มักจะอนุญาตให้เปิดบัญชีม้าแบบนี้ คำถามก็คือว่าทำไมเราถึงไม่เห็นมีการดำเนินการอะไรเลยกับธนาคารแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราสามารถเริ่มทำให้บรรดาให้ผู้ให้บริการเหล่านี้จะเป็นธนาคารพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แสดงความรับผิดชอบได้เลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับท่านไว้ประการที่หนึ่ง ประการถัดมานะฮะ ไอ้เรื่องซิมม้าเนี่ย ท่านลองไปดูตามแนวชายแดน ยังมีการเอาชื่อคนต่างด้าวมาสวมเป็นซิมม้าซิมซิมที่เอาไว้ใช้สำหรับผิดกฎหมายอยู่หรือไม่ เรื่องนี้คงต้องฝากท่าน ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดำเนินการ แล้วเมื่อดำเนินการไปแล้วเนี่ยอย่าให้มันจบแค่การจับซิม อย่าให้มันจบแค่นั้น แต่มันต้องไปหาให้เจอว่าระบบ ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีส่วนไหนที่ผิดพลาด มันมีส่วนไหนที่ต้องแก้ แล้วมันมีเจ้าหน้าที่ของให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือผู้ให้บริการในสถาบันการเงินเนี่ย มีใครบ้างที่ทำตัวเป็นเอเย่นให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะ และสุดท้ายอีกนิดเดียวนะฮะท่านประธานใช้เวลาเกินสักนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ตอนที่มันมีการทลายกันไปรอบนึงเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วน ถูกดำเนินการกันไปบ้างแล้วในการย้ายแล้วตั้งกรรมการสอบ ท่านสอบกันเสร็จแล้วยังฮะ พลตำรวจตรีตอเต่าเนี่ยเสร็จแล้วยังฮะ แสดงให้เห็นหน่อยว่ารัฐบาลเนี้ย จะเอาผิดกับบรรดาไทยเทาเจ้าหน้าที่รัฐเทา แสดงให้เห็นแล้วผมเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่ท่านจะดำเนินการต่อไปเนี่ย ประชาชนจะได้เชื่อมั่น วันนี้เนี่ยท่านออกมาตรการอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนก็จะตั้งคำถามว่าตกลงแล้วรัฐบาลนี้มีแรงจูงใจมากเพียงพอจริงๆหรือไม่ในการที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการที่ท่านจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งนี้ได้นะครับ ท่านต้องพิสูจน์ตั้งแต่วันนี้เลย และผมเชื่อว่าการทำงานของสภาและก็กับทางคอรอมอเนี่ยเราจะได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนกันและกันในการที่จะแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไป ขอบคุณครับ